ซะที่ไหนล่ะ โอเค มาดูกันเกมแรกลุย ทางทีมน้ำเงินนะครับไม่ป่าไม่โอกาสขึ้น ไปทำพื้นที่ข้างบนก่อนนะตามสไตล์นะครับเหมือนกับเกมเล็กเกมเก่าๆที่เคยทำมา เริ่มเปิดฉากยิงกันแล้วครับข้างบนไม่สนใจ ใครอยู่ในเป้ายิงกันหมดเลย มีโนอานะครับกำลังจะขึ้นไปข้างบนแต่ยังขึ้นไม่ได้เหลือแอดลอน F4 คอยอยู่ข้างล่างโอโรบอลอสอยู่ที่ฐานนะครับคอยยิง support จากเพื่อนๆอยู่ แต่อยู่ข้างบนนี่ก็รู้สึก เป็นเหยื่อ <laughs> เป็นเหยื่ออารมณ์นะ missile โปรยปลาย <laughs> โอเคเริ่มครับโอโรบอลอสฉีกมาขวานะฮะเริ่มมันลุยกับรถเลสนะครับรถเลสนี่เลือดรถเพียบเลยอ้าวลงไปข้างล่างกันแล้วครับแอนแอนกับ อาร์เทเรียโอ warp หนีครับ warp หนีไปแล้ว warp ไปไหนเอาข้างหลังอ้าวรู้สึกว่าไลบี้จะมีปัญหานะฮะโดนแต่แอนแอนวิ่งเข้ามาหาโนอาต่อยต่อยฟันไม่โดนอ้าวแล้วก็มาเจอกัน <laughs> นอนกันน้อยต้องหนีครับไม่ไหวโดนลุมอย่างนี้โอ้เทเรียเปลี่ยนเป็นนะครับ อาคัตนะครับ อาคัตวิ่งเข้าหา ลาสุลิต warp หนีไปแล้วโอ้ยมันมากครับเรียบร้อยแอลลันโฟเก็บไลบี้ไปได้นะครับ first blood รถแรด SP <laughs> โอ้โหเปิดเกมมาไม่ทันไรมี SP กันแล้วโอ้โหไวจริงๆใส่นะครับ CB03D ของโอ้โหอุโรบอลอสแล้วก็ warp หนีฮะ ปล่อยไปแล้วครับ เซเลเก็บโอ้โหแอดลอน F4 ครับแอนแอนมาทำอะไรอยู่ที่บ้าน วิ่งไหนตามวิ่งไหนตามไปข้างบนอาร์เทเลียไม่ขึ้นไม่ทัน ไม่อะไรอ้าวโดน SP ใครเอ่ยใครเอ่ย โอ้โหจากข้างบนไหลบี้ครับบินมาจากกลางครับ <laughs> อ้าวแล้วก็กลับไปแดนกลางเรียบร้อยอ้าวจ้าเอ๋อยู่ข้างบนมีใครอยู่โอ้โหยักษ์ใหญ่นะวิ่งครับวิ่งหนีครับไหลบี้ หลบขึ้น ใช้บินตวัดกลับนะฮะเมื่อกี้อ้าวเปลี่ยนตัว อุ้ยตอนนี้ศึกอยู่นะครับ ทั้งฉากเลยครับ <laughs> ทั่วฉากเลยบนกลางล่าง เรียบร้อยแอนแอนเก็บอัตเลไปได้และโซเลเก็บอัตเลไปได้ โอ้โทษทีครับแอนแอนเก็บโรสเลสนะ ลาโซเลสโดนแล้วลาโซเลสแอดรอนแอดรอนป้าป้าป้าเอาลบได้เอา SP นะครับ เรียบร้อยแอดรอน ลาก่อน เฮือ ไม่รอด แดงนะครับคะแนนยังนำอยู่นะครับตอนนี้ ทีมน้ำเงินนี่ ต้องพิจารณาครับทำยังไงดีแผนรู้สึก การกระจายนี่ทำให้แบบว่า ทีม รวมกันไม่ได้นี่ลำบากนะฮะ แอดลอนครับแอดลอนยิงคู่สู้แอดแอนกันแทงที่ไม่ยอมแพ้แม้จะเจอกันไกลอ้าวต้องไม่รอดครับลาโซเลตเก็บแอดลอนไปได้ โนอาอยู่ข้างบนครับยึดพื้นที่อยู่ข้างบนอยู่โรสเลสด้วย ล้อมแอดแอนได้แล้วไม่รอดครับโรสเลสเก็บแอดแอนไปได้ เกมแรกนะตกเป็นของ แอนแอนยังไม่แน่ครับยังไม่แน่เวลาเพิ่ง3 นาทีนิดๆต้องมาดูกันครับตอนนี้รู้สึกอีกฝั่งหนึ่งจะเหลือแค่2นะฮะ <laughs> แต่ยังโอเคครับยังลุยกันอยู่โรบอลโอ้ไม่รอดครับตัวฮิล อาสเลตเปลี่ยนตัวกลับเป็น F91 แล้ว ยิงสู้กับรถเลสครับต้องหลบก่อน ใช้ถั่วครับยิงสู้โดนเต็มเต็มเจ็บเจ็บหนีหน่อยหนีหน่อยอีกนิดนึง เข้าครับแต่มี skill การระยะกลางครับกัน missile ได้พอนิดนึงเอาโรบอลเก็บโนอาไปได้โอ้โหสวยงามเมื่อกี้ ไม่ทันไปมองเลย <laughs> มัวแต่มองตรงนี้อยู่โอ้ยงานเข้ารถเลสรถเลสโดนไล่เอ้ายิงยังสู้ครับสู้สุดใจ เอ้าวิ่งโอ้ติดไอ้ฟิวติดไอ้ฟิว อะไรพี่แหวน เจมเมอร์เอ็ก วาร์ปนี้ครับอ้าวแตนแตน <laughs> โอ้โอ้ยโนอาเก็บเลยสลิดไปได้ครับช่วงนี้ รับไล่มาแล้วบลืมไม่รอด อาสลิดยิงสู้ข้างบนแต่เห็นข้างๆไหม นั่นแหละ โนอาโนอา